สวัสดีค่ะ วันนี้สวนสุพรรณหรรษาจะวางระบบน้ำสปริงเกอร์นะคะ ตอนนี้ช่างได้เอาท่อ PVC มาลงแล้วค่ะ เดี๋ยวแอดจะเดินไปดูนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้สำหรับอุปกรณ์พวกข้อทั้งหลายแหล่เนี่ยนะคะ ทางแอดได้ซื้อเตรียมไว้หมดแล้วนะคะเนี่ยค่ะ แล้วส่วนหนึ่งอยู่กับช่างด้วยนะคะ ช่างกำลังถอยรถมา เนี่ยค่ะ ช่างกำลังจะเอาของลง เดี๋ยวแอดต้องกลับไปเอาเชือกผูกสปริงเกอร์แต่ละเสา แล้วก็ไปเอาเครื่องตัดหญ้ามาก่อนนะคะ ค่ะ ติดตามชมได้ค่ะ ค่ะ ตอนนี้จะวางท่อ แต่เนื่องจากว่าหญ้ามันสูงไปนิดนึง เวลาเดินมันลำบาก แอดเลยจะทำการตัดหญ้าก่อนนะคะ เพื่อให้ช่างวางท่อได้สะดวกค่ะ ติดตามค่ะ จากตรงนู้นเลยอะค่ะ ที่มีแผงโซลาร์เซลล์ แล้วก็เดินทางมาถึงด้านข้างของบ่อรูปหัวใจ แล้วก็วิ่งตรงไปที่เกาะกลางนะคะ แล้วก็ไปถนนด้านหน้าเข้าที่แยกซ้ายขวา แล้วก็กลับมาที่เดิมตรงนี้อะค่ะ เพราะเราทำอย่างนี้เนี่ยเพื่อเราแบ่งส่วนการเปิดสปริงเกอร์ได้ น้ำจะได้ทั่วถึงทั้งสวน เราไม่แน่ใจว่า จากปั๊มหอยโข่งเนี่ยสามารถดันน้ำไปได้กี่เมตร เราเลยทำให้มันสามารถแบ่งโซนในการเปิดปิดได้เป็นช่วงๆ เวลาประมาณ 8 โมงเช้านะคะ แอดมาลองสปริงเกอร์ที่เมื่อวานตอนเย็นได้ติดตั้งไว้ และพอดีว่า ยัง ลองเส้นทางสุดท้ายเนี่ย ยังได้แป๊บเดียวแล้วก็เผอิญว่าแดดมัน อ่อนแสงลงมันก็เลยยังไม่เห็นการ เหวี่ยงตัวเต็มที่ ของสปริงเกอร์ เช้านี้แอดก็เลย มาลองสัก 8 โมงแล้วปรากฏว่า 8 โมงของเช้าวันนี้ มันก็แดดอ่อนนะคะ มีเมฆมาบดบัง การเหวี่ยงตัวของสปริงเกอร์ก็ยังไม่ค่อยเต็มที่ แต่ก็โอเคอะค่ะ นี่นะคะ อันนี้คือตรงจุดนู้นนะคะ แผงโซลาร์เซลล์คือจุดที่ เราควบคุม สวิตช์ปิดเปิดน้ำ นะคะ สองอย่างตรงนั้นก็คือ ตรงที่รถแอดจอดนั่นน่ะจะเป็นบาดาลที่เจ้าของที่เดิมเขาขุดไว้ 1 บ่อ แอดก็ซื้อ submerse มาหย่อนแล้วนะคะ และแอดก็ติดตั้งให้ต่อท่อทะลุถนนมาเนี่ย เพื่อ ให้น้ำนะคะ มาลงที่บ่อรูปหัวใจอะค่ะ ในขณะเดียวกันเนี่ย ข้างๆแผงโซลาร์เซลล์เนี่ย แอดทำหลังคาบ้านเล็กๆไว้ แอดก็จะติดหอยโข่งไว้อะค่ะ ไว้สูบน้ำ ในบ่อรูปหัวใจ ผ่านระบบสปริงเกอร์รดน้ำต้นไม้ทั่วสวนค่ะ เพื่อจะได้ไม่เหนื่อยในการหิ้วหาบทุกวันนะคะ ทีนี้ประเด็นว่าทำไมเราไม่ ทำจาก submerse น้ำที่มาจาก submerse แล้วปล่อยเข้าระบบสปริงเกอร์เลย แอดเคยมีประสบการณ์จากที่เดิมอะค่ะสวนสุพรรณหรรษา1อะ การทำอย่างนั้นน่ะ ไม้มันไม่เจริญเติบโตอะค่ะ และโดยเฉพาะบางบ่อเนี่ย น้ำมันจะมีสนิมอะค่ะ เป็นสีสนิมเลยนะคะ ออกมาจากน้ำแล้วก็ระบบสปริงเกอร์นี่จะตันหมดเลยอะค่ะ แล้วก็จะเหลืองเป็นคราบสนิมตั้งแต่บ่อแล้วก็สปริงเกอร์ทั้งระบบเลยอะค่ะ นี่แอดก็ไม่แน่ใจว่าตรงนี้เนี่ยน้ำเนี่ยมันใสกว่าตรงนู้นก็จริงดูจากคราบบ่อเดิมเนี่ย มันก็ไม่มีคราบของ สนิมนะคะ แต่เราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมีหินปูนไหม เพราะหินปูนมันก็เป็นตัวทำให้ระบบตันเหมือนกัน แล้วก็ต้นไม้ที่ได้รับ อะไรพวกนี้โดยตรง มันจะไม่งามอะค่ะ มันแค่ประทังชีวิตแล้วก็แกนแกน แอดก็เลยมีความคิดว่าเหมือนกับชาวบ้านหรือป่าชาวบ้านทั่วไป ที่นำน้ำบาดาล เอามาพักไว้ในบ่อก่อนนะคะ ให้อยู่กับธรรมชาติสักระยะหนึ่งอาจจะ ช่วงข้ามคืนหรืออะไร แต่ถ้าน้ำเดิมเรามีปริมาณมาก มันก็ไม่ใช่ข้ามคืน มันมากกว่า1คืน แล้วพวกแพลงก์ตอนพวกอะไรธรรมชาติ มูลสัตว์หรือสัตว์ทั้งหลายแหล่ในเนี้ยในน้ำเนี่ยมันย่อมมีอยู่แล้ว มันจะทำก่อให้เกิดปุ๋ยอะค่ะ ปุ๋ยหมักในน้ำโดย อัตโนมัติ แล้วเมื่อเราสูบน้ำขึ้นมารดต้นไม้เนี่ย มันก็ต้นไม้เนี่ยมันจะได้ปุ๋ยจากสิ่งเหล่านี้ด้วยอะค่ะ มันย่อมดีกว่าการที่เราเอาขึ้นตรงมาจาก submerse แล้วก็มาสู่ต้นไม้อะค่ะ แอดว่ามันน่าจะ work กับสวนสุพรรณหรรษา1อันนี้คือสวนสุพรรณหรรษา2หลังจากระบบน้ำเนี่ย work ดีแล้วเนี่ยนะ แต่ตอนนี้มันทำได้แค่ครึ่งเส้นเมื่อวานนี้เดี๋ยวสัปดาห์หน้าช่างจะมาทำอีกครึ่งเส้นทาง ถ้าน้ำมัน work ทั้งระบบแล้วเนี่ยแอดจะเริ่มทำการ ตรงโน้นนะคะ ดูทำเลไว้นะคะมันคือการแปลงนาของแอดตอนนี้มันรกด้วยหญ้าแอดไม่มีระบบน้ำที่ automatic หรือที่มันลดภาระเราแอดไม่กล้าทำอะไรทั้งสิ้นได้แต่ปลูกไม้ใหญ่รอบๆพื้นที่ไปก่อนส่วนแปลงผักเนี่ยเดี๋ยวหมดฤดูฝนนะคะ แอดจะเริ่มตีดินให้มันฟูแล้วก็ดึงหญ้าออกเราก็นั่งทำของเราไปวันละนิดละหน่อยอะค่ะ แอดก็จะลงผักไว้รับประทานเองประมาณเดือน หน้าเนี่ยคิดว่าบ้านก็คงจะมาแล้วอะค่ะก็จะได้มาพักที่นี่เวลานั่นก็จะได้ตื่นแต่เช้าในการ ทำงานเพราะมันจะได้ไม่ร้อนนะคะ ถ้าเรามาจากบ้านเนี่ยบางทีพอจะเสร็จจากบ้านเราเนี่ยมันจะสายมาถึงนี่ นี่นะคะ ทุกอย่างมันก็เริ่มจะสมบูรณ์คิดว่า3 เดือนข้างหน้าเนี่ย มันจะ ผิดไปจากนี้เยอะอะค่ะมีทั้งบ้านมีทั้งทุกสิ่งทุกอย่างบนแผ่นดินนี้ค่ะแผ่นดินของเราตามอุดมการณ์ที่เราวาดฝันไว้อะค่ะและความฝันของเราด้วย มันคือความฝันนะคะแต่เราต้องทำได้ทำให้มันเป็นจริง ในราคาที่เราจับต้องได้ กับรายได้ที่เรามีด้วย ไม่ทำให้เรามีหนี้สินหรือไม่ทำให้เราแบบ เดือดร้อนนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวแอดขอไปดูระบบสปริงเกอร์ทุกจุดก่อนค่ะ สวัสดีค่ะสวนสุพรรณหรรษา2ยินดีต้อนรับเพื่อนร่วมอุดมการณ์ทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ